ทำไมเป็นมนุษย์จึงโง่ สมบัติ จะเป็นแก้วแหวนเงินทองมันก็ขึ้นมาจากแผ่นพสุธา คือเศษขยะมูลฝอยของโลกฟังเอาไว้สิ ทำไมจึงไม่ทำสมบัติในโลกอันนี้ เป็นอริยทรัพย์ทำทรัพย์เหล่านี้ให้เป็นทิพย์ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติเนื้อนาบุญของโลกอ่ะ คืออริยสาวก เห็นไหม แล้วคนโง่ล่ะ สมบัติกูมากโว้ยโอ้โห พอตายไปแล้วสมบัติไปไหนบ้าเนี่ย แก้วแหวนเงินทองไปยังไง คนอยู่ข้างหลังก็แย่งกัน ฟ้องร้องกันฆ่ากันยิงกันเอาแล้วเห็นไหม ทำให้เกิดภัยไหม ทำไมเป็น